สวัสดี ข้าคือ ผี ที่ อยู่บนเกาะนี้ เป็นผีที่เล่ร่อน มีแต่โครงกระดูก โหเสียงเกรียนมากพอ
<laughs>
โอเคฮะก็วันนี้อยู่กับผมโบ๊ทคุงนะฮะก็อยู่ในแมปอะไรครับพี่เป้
วันนี้เราอยู่ map For the Sky Heart ครับผม หรือว่าค้นหาสมบัติหัวใจแห่งท้องฟ้าครับผม
ครับผมตามล่า
อลังการมากเลย
ช่าง
ก็ เนื้อเรื่องก็คือนี้เราเรือบินของเราพุ่งมาชนเกาะเกาะหนึ่งครับบนท้องฟ้า
เฮ้ยพาไปดูหน่อยเรือบิน
แล้วมันก็เป็นเกาะที่เรากำลังตามหาอยู่พอดีท
โอ้โหอาจจะบังเอิญขนาดนั้น
ี่เนี่ย ซ่อนเขาเรียกอะไรนะซ่อนสมบัติเอาไว้
ครับ
มีปริศนามากมายรอเลยนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปริศนามากมายมันจะคืออะไร กดไม่มี
จะไปทุบของเขาทำไมล่ะครัช
เขาให้ทุบไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ทุบอะไรเลยครับ
อ้าวชิบหายโทษทีครับ แล้วเราจะไม่ให้ทุบแล้วเราจะกินอะไรครับพี่
โอเค เดี๋ยวน่าจะมีของในกล่องอะไรอย่างงี้มั้งครับ
โอเคก็
งั้นเราเดินออกเดินทางดู บรรยากาศรอบๆกันก่อน ก็สำหรับแมปตอนนี้เราก็อยู่กันบนท้องฟ้านะฮะ น่าจะเป็น
อยู่บนท้องฟ้า
อะไรสักอย่างเกาะอะไรสักอย่าง
ก็ตอนนี้เราเปลี่ยนจากน่ากลัวมาเป็นแนวแบบSurvivor นิดหนึ่งนะฮะเป็นยังไงนะพี่เป้ ตามล่าหาสมบัติมั่ง
เป็น Adventure Map ครับผม
ตามล่าแบบหาสมบัติมั่ง
โวตโวตโวตตามพี่มาเร็ว ตรงนั้นมีเรือบินอยู่ลำหนึ่ง
ผมเพิ่งเห็นกระดูกลอยได้ยิ่งกลางคืนผมยิ่งกลัวกระดูกพี่แล้วพี่จะไม่คิดจะเปลี่ยน skin บ้างเลยเหรอครับ โอ้โห
ไม่ครับ มันเป็น skin ที่พี่ชอบมากครับผม
โอเคนะเป็น skin
เขาบอกว่าเวลาหลงทางให้อยู่ที่สูงไว้ครับ จะเห็นทุกอย่าง
นี้ ผมอยากจะถามนิดนึงพี่วาดเองแล้วพี่ไปคิดยังไงถึงจะเอา skin นี้มาเป็น skin ของประจำตัวพี่ฮะ
อ๋อมันสวยอะฮะ แล้วพี่ก็ไม่ชอบมีเนื้อหนังอะไรเยอะแยะฮะ
อ๋อ
เฮ้ยโบ๊ทอันนี้อะไรอะ
อะไรฮะ
ประตูมีประตูด้วย
เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคือ
เฮ้ยเดี๋ยวเรากดพร้อมกันโบ๊ทกดด้านซ้ายแล้วพี่กดด้านขวา
หนึ่ง หนึ่งสอง
สอง
สาม
สามอึ๊บ
พี่ผมกดด้านขวาพี่กดด้านซ้ายมั่วแล้วโอ้โห ถูกกันดีกว่า
เอารอ
ถูกแล้วผมกดด้านซ้ายพี่กดด้านขวาถูกแล้วเปิดกล่องนะ
ไปเลยครัช
บึ๊บ โอ้พี่ดูเลยครับ ของในกล่องเบียดตัวกันดูครับเบียดตัวกันดูฮะเบียดตัวกัน
อะไรครับนี่ โอ้ โอ้โอ้ของเยอะมาก งั้นพี่ขอ transport ไปหนึ่งเล่มนะครับ
ครับผม
แล้วก็ขอ อ่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน กวาด้าคีน่าจะเป็นไอเนี่ยครับน่าจะเป็นกุญแจงั้นเดี๋ยวพี่ขอเก็บงั้นเดี๋ยวบอสเก็บกุญแจกับ music list ไว้ก่อนให้เดี๋ยวพี่เก็บไว้
ครับผม
ขนมปังแบ่งกันโอเค
ครับต้องอยู่รอดนะฮะเฮ้ยนี่ก็คือเป็น
บอส
texture pack ของอะไรครับพี่เป้โอเคให้เครดิต
อันนี้ texture pack ของทางสแปคครับผมเป็น
ครับผม
texture pack ที่พี่ชอบที่สุดเลยแต่ว่า ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าบาง map เขาจะใช้ texture pack ที่เขาเขียนขึ้นมา
ครับ
บอสหยิบของในกล่องไปกินด้วยเดี๋ยวไม่มีแรง
texture pack นี้ได้โกฮะได้โกเยอะมากเลย ก็ texture pack นี้นะฮะก็ใช้เป็น64บิตของผม เมื่อกี้ใช้128แล้วอยากจะดูว่าคอมเราแรงไหมดับไปรอบหนึ่งครับ ตัวเกมดับหู
โอ้ตอนนี้เราโอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
ไม่มีขนมปังนะฮะ
อืม
โอเคแบบเขาก็ห้ามทุบอะไรนะฮะก็
สวยมากสวยมาก เขาบอกว่า เรามีระบบการเคลื่อนที่อัตโนมัตินะครับ
โอ้
แล้วไอเรือบินนี่สามารถพาเราไปทั่วเลยแล้วก็
เฮ้ยวับเหมือนวับเกาะอีกเกาะไปอีกเกาะหนึ่งประมาณนี้ครับพี่
เราก็พยายามหากุญแจให้เจอเพราะว่ากุญแจเนี่ยจะเอาไว้เข้าไปยังบ้านต่างๆได้นี่เห็นไหมกุญแจ
โอ้ยพี่วิว นี้ก็สวยมากเลยพี่ยืนอย่างนี้สวยมากเลยอ่ะดูเลยโอ้เท่
นี่ครับ
เท่ระเบิดนะ
โอ้ Adventure Map นี้นี่สวยมากเลยเนาะ
ใช่บวกเทจะแพ็กด้วย
โอเคงั้นเราไปขึ้นเรือบินกันดีกว่าปะ
ป่ะครับ ตามล่าหาหัวใจคือภารกิจของเรา
แม่งชื่อโคตรเท่เลยหัวใจแห่งท้องฟ้า
เอา เนาะ อ๋อชื่อตอน หัวใจแห่งตูได้ดู
ตอนนี้เราก็มา
อะไร
Adventure Map กันบ้างเนาะไม่ได้
เนาะ
Adventure Map กันมานานแล้ว
ใช่แล้ว
เล่นกันแต่แมปผี
ไม่รู้ใครชวนนะฮะคนเดิมนะครับ
ไปอย่าให้รู้นะ
เดี๋ยวผมจะหาแบบน่ากลัวกว่านี้ฮะน่ากลัวกับบล็อกไอ้แบ็คไลท์นะฮะโรงพยาบาลสยองขวัญนะฮะจะหาน่ากลัวนี้มาล้างแค้นพี่เป้
โอ้ฝนตกครับผม
โหสวยมากเลย
โอ้ยฝนตกก็สวยดีอะปกติจะปิดฝนนะเนี่ย
เนาะ ไม่สวยดีสวยเลยพี่
โอเคตอนนี้บรรยากาศก็ฝนตกพรำนะครับ
ฝนตกพรำเลย
เฮ้ยเราไปขึ้นเรือบินกัน
โอ้โหตัวเปียกหมดแล้วพี่โอ้ยตัวเปียกหมดแล้วแฉะแฉะแฉะ พี่ไม่หนาวครับ
ไม่หนาวครับ
ลืม
มันไหลไปตามโครงกระดูกพี่เลยฮะ
อ๋อ โอเค
กดเลยครับ
ปึ๊บแล้วเตรียมตัวบินโอ้โห
โอ้
เราบินแล้วครับ เย่ เราบินไปสู่เกาะนี้นะ
เราก็น่าจะมาอยู่กันที่เกาะที่สองแล้วนะครับ
ครับเกาะนี้ชื่อเกาะอะไรพี่
เฮ้ยโน่นโน่นโน่นบอสเห็นโน่นปะ
เราตั้งชื่อเกาะดีกว่าเห็นอะไรพี่ฝนบังหมดแล้วอะอะไรอะ
นู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนู้นครับ
ตรงไหนฮะ
นู่นเนี่ยครับไม่เห็นเหรอ
ตรงไหนทำไมอะ
บ้านตรงนู้นมีบ้านอยู่หลังนึงอะ
ไหนอะโอ้โหพี่มันมืดมากอะ
ปรับ
มองไม่เห็นอะไรเลยอะ แบบยังไม่โหลด
บอสปรับระยะไกลสุดปะเนี่ย
ไกลสุดนะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขออนุญาตปรับ
เดินมาทางนี้แล้ว
นึงนะฮะ
เราจะได้เห็นบ้านตรงนู้น
ใกล้อะ ก็ไกลสุดนะครับพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเดี๋ยวพี่นำทางเองไป
เขียนแบบไม่โหลดแค่นั้นเองครับพี่ ฝนมันตกไง
ก็
เฮ้ยอะไร
เหมือนเป็น ไอ้นี่เลยครับ
เฮ้ยพี่โอ้ฟ้าผ่านี่ไม่ได้แล้วพี่น่ากลัวไม่ได้น่ากลัวอะไรมันจะผ่าลงหัวพวกเราเลยแหละครับ
โอ้ยฟ้าผ่าโอ้โหตกใจ เฮ้ยเรารีบไปหลบฝนที่บ้านนู้นกันเร็ว
อ๋อนี่ไงบ้านครับผม
ปึ๊บปึ๊บ
อ๋อเมื่อกี้ผมไม่เห็นพี่เป้เพราะเหมือนว่ามันมืดมากพี่เป้แล้วก็เหมือน
ปึ๊บเปิดประตู
texture pack ผมใช้64บิตอ่ะมันก็เลย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเปิดไฟเฮ้ย อ๋อนี่เป็นเหยียบ
เฮ้ยอะไรอะ เวลากำลังนับถอยหลัง
อะไรอ่ะระเบิดเหรอ
เวลา
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
ระเบิดได้เลยพี่เป้ออกกันไหม พี่เป้ บดคุง อะไรอ่ะ
เขาให้เราทำอะไรอะ
เฮ้ยมันปริศนาจริงพี่พี่เป้เหยียบคนละฝั่งดิ
อ๋อโบ๊ทวิ่งไปทุบไอ้นี่ทุกอันเลยโบ๊ททุบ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 
ไปพี่ไปเร็ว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 
ทุบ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 
มีกี่อันมีกี่อันครับ
ทุบทุบเร็วทุบเร็ว
เร็ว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 อีก15วิพี่ ไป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 อย่าผมข้างในเองพี่เป้เลยเลย9 8 7 6 5โอ้โหหมดแล้วหมดยังหมดยังหมดสิ มันอยู่ไหนกันหนึ่งมันอยู่ไหนฮะพี่มันอยู่ไหนหมดแล้ว เอา
เรียบร้อยครับทันพอดี
โอ้ย
โอ้
โอ้ย อยู่ไหนกันหนึ่งอะพี่
หมดแล้วครับ
โอ้เหนื่อยโอ้ยหนุกหนุกหนุก
โอ้ อะไรอะตกใจหมดเลย
มันเป็นระเบิดเหรอ
น่าจะอย่างนั้นนะครับ
เหมือนเป็นกับดักบ้านเนี่ยพี่โอ้โห พี่เป้ครับเรามาเจอที่บ้านเนี่ยครับ
ครับครับไปกลับไปเจอที่บ้านเนาะ
พี่เป้ไปกด ไปทุบระเบิดตรงไหนพี่ข้างหลังบ้านเหรอ
ไม่ครับมันอยู่ตามทางเรื่อยๆอ่ะแล้วประตูเปิดหรือยังอะครับ
อ๋อ ประตูไหนไม่เปิดเลยพี่ โอ้โห
โอ้ แมปนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
ใช่ไม่ธรรมดา เฮ้ยโอ้โหพี่
เวลามันนับอีกแล้วอะครับแปลว่ามันต้อง
เฮ้ย อะไรอ่ะไม่ทำอะไรอ่ะ
น้ำติ๊ก time remaining เขาบอกว่า Light begin flashing and time tick down เหมือนกับเราต้องทำอะไรสักอย่างที่เนี่ย
แบบจับเวลาไปกดอะไรประมาณนู้นประมาณนี้ป่ะไปกดอะไรสักอย่าง
ครับมันน่าจะมีอะไรเป็นความลับอยู่แถวเนี้ย
โอ้โหไอ้ที่เราทุบก็ไม่ใช่แล้วครับพี่เป้
น่าจะไม่ใช่
ทุบ แท่นหินหรือเปล่าครับ
โบ๊ทครับตอนนี้กุญแจพี่ก็หายไปแล้วด้วยครับ
อ้าว
ครับไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันน่าจะเอามาเปิดบ้านนี้แหละกุญแจก็เลยหายไป
พี่เป้ลองทุบหินไหมฮะเขาไม่ให้ทุบหินใช่ไหม
ไม่ถูกอะครับ
ปริศนามากครับ
งั้นเดี๋ยวโบ๊ทลองวิ่งตามพี่มาดีกว่าเพราะว่า
พี่เป้หนึ่ง
ทุบแรมเขาให้อนุญาตได้ทุบแรมได้อะครับ
มันมีแท่นดำๆมันมีแท่นดำๆกับสองแท่นพี่เป้เราต้องลองดูสักแท่นไหมมันคือเป็นแท่นอะไร
เราทุบหินไม่ได้ครับแต่เขาไว้ทุบแรมได้ครับ
เนี่ยพี่เป้เขาบอกมันมีแท่นหินสองแท่นเนี่ยมันคืออะไรพี่ เนี่ยพี่เป้ลองยืนเอา
พอเหยียบแล้วเวลาก็นับลงอะครับ
ใช่
เฮ้ยโบ๊ทเดี๋ยวเราลองวิ่งไปตรงนู้นดูดีกว่าโบ๊ทตรงนั้นมันมีบ้านอีกหลังนึงโบ๊ท เราไปดูตรงนู้นก่อนดีกว่า อ๋อโบ๊ทอาจจะไอ้นี่นะ เราอาจจะต้องวิ่งไปให้ถึงบ้านนั้นให้ทันก่อนเวลาจะหมดปะ
อ๋อ แล้วก็วิ่งไปเลยพี่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
วิ่งไปเลยฮะ บ้านหลังไหนครับ
ฝั่งนู้นครับวิ่งตามพี่มาเลยครับวิ่งมาให้เร็วที่สุดครับ
วิ่งตามพี่เร็วๆพี่ผมจะนำพี่แล้วครับ โอ้และอาหารก็มี
17 ครับ16 15 14 13 12 11
โอ้โหบ้านอยู่ไกลมากครับพี่เป้เร็วเร็วเร็วครับทุบ
10 9 พี่เข้ามาแล้วครับโบ๊ทเข้ามาเร็ว
เข้าแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
เย้เย้โอ้โหปริศนามาก
ทันโอ้โหสุดยอดอ่ะโห
โอ้โห แบบที่เราเล่นนี่แต่ละแบบก็ ทำให้น้องๆนี่ดูกันเพลินตามเลยนะฮะ
เอาครับลงเลยครับ
โอเคฮะลงผมลงคนแรกนะครับผม เฮ้ยไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรนะฮะ ไม่มีอะไรพี่มีที่เหยียบอีกแล้วโอ้โหที่เหยียบเยอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งเหยียบนะโบ๊ท
อย่าเพิ่งทำอะไรพี่อย่าเพิ่งเหยียบ
มีกล่องอะครับ
กล่องกับดักวะเนี่ย
โอ้ยมีอาวุธด้วยแต่พี่ขอดาบไปเล่มหนึ่งแล้วกันเนาะ
โอ้ย โอเคพี่แอปเปิลแบ่งกัน
แล้วก็ขนมปังซะหน่อย
โอเค แบ่งเมลอนคนละอันพี่แครอทคนละพี่เอาไปหมดเลยครับไม่ที่ผมได้อาหารครบแล้วโอเค
ได้ครับได้ครับ
ชุด
งั้น
ผม
พี่ขอกางเกงโบ๊ทใส่แต่เสื้อไป
โอเคพี่เป้เอาดาบเลยที่เหลือพี่เป้ให้หมดเลยฮะ
อ่าครับได้ครับโอเค
โอ้ชุดสวยมากครับพี่เป้ เห็นไหมฮะเห็นชุดไหม
โบ๊ทเอาแผ่นเสียงใส่ในนี้หน่อยครับ
this โอเคฮะ music บรึบ โอ้สวยมากเลยกล่องเพลงครับผม
จะเหยียบแล้วนะครับ
โอเคพี่ เอาอะไรอีกแล้วครับ
อ๋อต้องวิ่งตามอีกเหมือนเดิมครับวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามไอ้เนี่ยครับวิ่งตามแลบโอ้ยมีซอมบี้เกิดด้วย
ทุบ เฮ้ย โอ้รอบนี้มีสิ่งขวางครับพี่เป้ทางผิดครับทางผิดครับ ไปทางงูนพี่
ไม่ใช่ครับไปเร็วครับไปเร็วครับ
ไม่ใช่อย่างงี้ เร็วๆครับเร็วๆครับ
ขวาซ้ายซ้ายดีครับ
เอาไปเลยพี่
อ๋อตามไปครับตามไปครับตาม โคมไฟไปครับ
ตามไฟตามไฟอะไรอย่าขวางอย่าขวางภารกิจข้า
มาเลยเข้ามา
อย่าขวางภารกิจข้าไอ้น้อง โอเคฮะโอเคฮะเดี๋ยว
30 วิครับ30วิ
ทันพี่โอ้โหขวางทางแล้วครับโอเคฮะก็โอ้โหเร็วครับพี่ทางไหนฮะ เฮ้ย
ทางนี้ครับทางนี้น่าจะทางนี้ครับ
เฮ้ยผีเกิดมีผีเกิดครับโอ้โห
โอ้ทางนี้ครับวิ่งเร็วครับ
อย่าขวางทางข้าพเจ้า
ระวังระวังโบ๊ทระวังเร็ว อีก10 วิโบ๊ทอีก10 วิ
เอ้
9
ย
8 7วิ่งอย่างเดียว6ถึงแล้วถึงแล้วโบ๊ทถึงแล้ว
พี่
โบ๊ทไม่โบ๊ทไม่โห
โอ้
โอ้
เหนื่อยมากโอ้ดีวิ่งทันได้อะไรอ่ะได้คุกกี้
โอ้ ทันพอดีเลยอ่ะ
โอ้ได้โอเคฮะโอ้ โอ้ยเสียวเหมือนกัน
โอ้โห
ลุ้นเหมือนแบบที่เราเล่นกันเลยพวกแบบน่ากลัวอะไรพวกแบบโรงพยาบาล
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
เฮ้ย
โบ๊ทครับพี่ได้สมองมาด้วยครับโบ๊ท
เอ้ย ทำให้เราเครียด
โบ๊ทสนใจสมองลิงไหมฮะ
อะ
สนใจสมองลิงไหมฮะ
ผมก็มีสองอันนะพี่สมองลิงเลยฮะ
เออโอเคครับงั้นเราขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่า
เดี๋ยว ขึ้นบนเรือครับผม
เฮ้ยถ้าพี่เดาไม่ผิดตรงนี้น่าจะเป็นขึ้นไปตรงไอ้ตรงนั้นอะตรงที่เราเพิ่งวิ่งมาใช่จริงด้วย
ไอ้บ้านไอ้บ้านนั้นนะที่เราเพิ่งมา โอเคฮะเปิดเลยนะพี่
ครับผมไปเลยครับ
เปิดครับโอ้โห ยิบอะไรเนี่ย
ว้าว
พี่เป้อ่านเลยฮะ
เดี๋ยวพี่เก็บหนังสือไปเนาะเอาไอ้ music disc โบ๊ทเก็บไปเลยครับ
โอเคฮะเดี๋ยวผมเก็บของแท่นนู่นทุกอย่างเลยพี่เผื่อ
ขอกุญแจให้พี่หน่อยครับ
โอเคฮะกุญแจนะฮะ
โอเคตอนนี้เราก็ผ่าน puzzle แรกมาแล้วนะครับอย่างเกือบสวยงาม
ครับ เกื
<laughs> จะว่าสวยงามได้ไหม
อบไม่ทันเราต้องขอบคุณซอมบี้ตัวเมื่อกี้นะครับที่ช่วยเตะตูดผมเข้าประตูนะฮะต้องขอบคุณมากนะฮะ
อ่านพอดี อ่านพอดีเลยโอ้สุดยอดอ่ะทำดีมากเลยครับเดี๋ยวนะเขาบอกว่า
ใช่ใช่
อ๋อ คืองี้ครับมันจะมี tower อยู่แต่ละที่แล้วมันจะมี
ครับ
เป็น puzzle อยู่แตกต่างกันนะครับ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปขึ้น
นี่
airship ไอเรือบินกันต่อเลย
เราตามล่าหาหัวใจเจอหรือไม่
เฮ้ย puzzle แรกก็ผ่านมาได้นะเว้ยเราก็ยังไม่เขาเรียกอะไรก็ไม่กากเท่าไหร่นะเออ
ผ่าน ไม่กักซอมบี้ช่วยชีวิตครับพี่ พี่เกือบรอดคนเดียวผมเกือบติดอยู่นอกประตูแล้วพี่
ก็บอกให้วิ่งตามมาวิ่งตามมามาช้า
ซอมบี้ ช่วยเตะตูดนะขอบคุณมากๆเลย ไปเราจะขึ้นเรือบินกันแล้ว
ไปเราไปกันต่อดีกว่า
ออกเดินทาง
อ๋อ
โอ้โห ออกเดินทางก็เกือบตกครับพี่
อ๋อนี่มันที่ไหนกันเนี่ยโอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
พี่เป้อยู่ไหนฮะ
อ๋อนี่มันเกาะข้างล่างที่เรามาไงจำได้ไหม
นี่นะพี่เป้อยู่ไหนครับ
อยู่ข้างหลังครับ
ไหนอะพี่ไม่เห็นพี่เป้ตัวพี่เป้เลยโอ้เจอแล้วครับ อยู่ไหน
โอเคตอนนี้เราก็ มาถึงเกาะที่สามกันแล้วนะครับ
ครับผม
ไปเราไปกันเลย
ลงกันดีกว่าพี่ โอเคพี่เราต้องเตรียมใจว่าเกาะนี้จะมีอะไรซ่อนเราให้เราไอ้นี้กันอีกนะฮะ
ก็เท่าที่พี่เห็นตอนนี้ก็ น่าจะเป็น puzzle แต่ว่าคราวนี้ไม่รู้จะได้สู้กับตัวอะไร เราไปดูบ่อน้ำกันก่อนไหม
โอเคพี่
บ่อน้ำนี่มัน ดูแปลกๆไงไม่รู้ไม่ค่อยน่าไว้ใจเลย ไหนโบ๊ทลองดำลงไปดูสิ
อาจจะมี เฮ้ย ตุ๊บโอเคฮะ พี่เป้เราโดดลงมา
ไอ้บันทึกที่เก็บอะไอ้บันทึกที่เก็บมาได้เมื่อกี้อะครับมันเหมือนกับเป็น บันทึกข้อความของคนที่ขับเรือบินนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างอะครับ
อ๋อ เป้เดี๋ยวลงมาเล่นน้ำด้วยกันครับพี่โอ้โหฉากนี้ต้องเล่นด้วยกันนะพี่
โอเคครับ
พี่ไม่คิดจะอาบน้ำเลยเหรอครับพี่
พี่ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่อะครับเดี๋ยวกระดูกมันเปียกอะ
โอเคดู skin เป้โคตรเท่เลยอ่ะ
เอาครับตอนนี้เราก็ดำลงมาแล้วฮะ National Geographic ครับ
โอ้เท่มากพี่แอนิเมชันนะฮะโอ้โหช่วยเราได้เยอะนะฮะ โอเคครับผม
ไม่มีอะไรใต้น้ำเลยครับ
ไม่มีอะพี่เหรอ
คือพี่ก็อุตริคิดไปเองแล้วฮะ
โอเคครับ โครงกระดูกลอยตอนนี้เราตามละ
โอเคงั้นเราขึ้น โอ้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 
โอ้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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้เล่นกันเพลินเล่นกันเพลิน
โอ้ โอ้
โอเคฮะเราตาม
ไปขึ้นดีกว่า
ติดตามชีวิตกระดูก
รู้เรื่องเลยครับ
เดินได้นะติดตามชีวิตกระดูกเดินได้นะฮะ
ผ่านแล้วครับ ครับเฮ้ยโบ๊ทบนนู้นเห็นไหมครับ
เห็นพี่บ้านอีกแล้วเหรอครับ
ไปครับพี่ว่ามันไม่น่าจะใช่บ้านนะมันน่าจะเป็น เฮ้ยมีทางด้วยครับ
ไม่ใช่บ้านแน่นอนพี่ไม่ใช่บ้านใช่อะไรเลยครับ
ไปเราขึ้นมาเร็ว ขึ้นบันไดครับขึ้นบันได
โอ้โหตาม
เอาโบ๊ทนำทางไปก่อนเลยครับ
โอ้โหเรื่องนำทางเนี่ย
จริงๆก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับที่ให้โบ๊ทไปก่อนนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับเวลาโดนแล้วให้โดนก่อนนะ
โอ้โหพี่รู้สึกว่ารักน้องมากนะครับพี่เฮ้ย
<laughs> โอ้ยโอ้ยระวังครับ
พี่นำหน้าเลยครับผมรักพี่ฮะ
ได้ได้
พี่นำหน้าเลยครับ
ได้เลยครับตามนั้นโอเคตอนนี้เรามาถึง
โอ้โหบ้านอีกแล้วฮะ
บ้านครับบ้านตลาด
อ่ะพี่อย่าเพิ่งขึ้นบนนี้อย่าเดินเหยียบอะไรมั่วตัวอีกไม่ได้ไม่ได้ฮะ
เออเดี๋ยวมันบึ้มใส่หน้า
โอ้โหอะไรขนแก่ 3สี4สี7สีมารี7แสง
โอเค
อะไรอ่ะ
ครับตอนนี้เราก็มาถึง
เฮ้ยแผ่น ใส่ดิส
puzzle ที่3กันแล้วนะครับ
ใส่เนาะ
ใส่เลยครับใส่เลยครับ
เอา เพลงไม่เล่นนะครับ
อาจจะมีคำใบ้อะไรสักอย่างอยู่ในดิสนะครับแต่ว่าเราไม่สนใจฮะเราจะมามั่วกันดีกว่า
พี่
ปึ๊บ
เฮ้ย
ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวพี่ขอลองมั่วก่อนรอบแรก ลองดูซิ
เพลง พี่ไม่อ่านอะไรก่อนเหรอ กดเลยเหรอครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรข้างหลังพี่ประตูทางลับครับ
ไหนครับ
นี่
อ้าวโบ๊ทหันหน้ามองพี่
อะไรพี่
นี่เป็นยังไงเทพปะล่ะมั่วชิบหายเลย
มัวได้ใจจริงๆนะฮะ <laughs> หนึ่งมันปริศนาอะไรหรือเปล่าพี่ที่แบบว่าปริศนาอะไร
อ๋อปริศนามันคงประมาณว่าให้คำใบ้เกี่ยวกับพวกสีมาครับเอ้ยน่าจะเป็นหนังสือเล่มที่แล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ผมลองเปิดอ่านดูแล้วกัน อืม ไม่เกี่ยวอะไรเลย
คือมั่วล้วนๆนะฮะ
ไม่เกี่ยวอะไรเลยมันก็ช่างมันไปก่อนนะฮะ
คือมั่วล้วนๆครับ
ก็เนื้อเรื่องประมาณว่าไอตัว Heart of the Sky เนี่ยครับมัน น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง
ครับ
ไม่รู้เป็นของหรือว่าเป็นอะไรถ้ามีใครรู้ก็มาตอบด้วยนะครับ โอเค
โอเคพี่ป่ะ
จริงๆจะให้นั่งแปลก็ได้ครับแต่ว่าเราไป carry on เรื่อง puzzle กันดีกว่า
โอ้ฮะแล้วข้างล่างจะมีอะไรรออยู่รอพวกเราอยู่ เอาอีกแล้วฮะ
เป็น puzzle อยู่แล้วครับโบ๊ท
พี่เป้นี่ผมขอมั่วเอง
ได้เลยครับลุย
โอเคผมขอคิดกันหนึ่ง คิดแป๊บหนึ่งนะฮะ เรื่องนี้ต้องคิดนานนะพี่โอเคผมขอเลยแล้วกันนะ โอเค โอเค แป๊บนึงนะครับพี่ เราต้องมีการวิปริตมั่วนิดนึงนะฮะ โอเคแป๊บนึงนะครับพี่ขอโอเคครับ โอเคครับ
จะไหวไหมเนี่ยครับน้องโบ๊ท
โอเคฮะพี่เป้โมติดหัวต้องโมติดฮะ ปึ๊บ บิ๊กขึ้นไหมไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ
อะไรฟะ มันลึกลับเกินไปนี่มันต้องมีอะไรไม่มีคำใบ้บอกพวกเราเลยอะพี่
มันมีครับแต่ว่า มันคำใบ้พวกนี้มัน เขาเรียกอะมัน
ไปนึงนะฮะ โอเค
ได้นะครับลองดูลองดู
เราจะเปิดเป็นตัวบวกนะครับพี่ ปึ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วครับ เฮ้ยมันต้องมีอะไรแบบว่าที่แบบว่า มันต้องมีปริศนา
เดี๋ยวเราลองแปลภาพดูภาพมันอาจจะบอกอะไรเราก็ได้
ใช่ใช่พี่ลองปิดไฟก่อน มันเหมือนเป็นตัวบวกอะพี่ให้บวกครบทุกอันป่ะ
ใช่อะครับ
เฮ้ย แป๊บนึงนะฮะ
อ๋อก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีว่าเมื่อกี้เกิดความผิดพลาดนิดหน่อยพอดีว่าเซิร์ฟดับนะครับผมโอเคตอนนี้ก็มาต่อกันกับ puzzle นะครับ
พีเบิร์ด เล่นกับเราแล้ว โอเคก็เมื่อกี้
ก็สำหรับ puzzle นี้ก็ยังไม่รู้วิธีเลย
ยัง ว่ะพี่มัน เราต้องไปหาปริศนาอะไรข้างบนกันก่อนดีกว่าไหมครับพี่
โบทขึ้นไปเลยพี่ลองมั่วอยู่ข้างล่างดีกว่า
โอเคฮะ ปริศนา ปึ๊บ โอ้ประตูปิดนะฮะ ปึ๊บนั่นเปิด ประตูปริศนามันน่าจะมีอะไรที่แบบว่าบอกสิ เดี๋ยวผมขอพี่เป้ดูเราดูตรงพื้นจะมีอะไรบอกไหมตรงพื้น
ไม่มีเลยครับเป็นพรมอะครับ
ปริศนาอะไรของเขาวะ พี่เป้ลองช่วยอ่านไดอะล็อกหน่อยนะฮะ
ไม่มีเลยครับอันนี้
คนทำไม่ให้มาอย่างนี้อะไรมันเหมือนเป็น1 2 3ป่ะต้องเปิดตาม1 2 3เลยประมาณนี้ป่ะ คนหนึ่ง
มันเป็นเลขอะครับเนี่ย
ไม่ใช่เลขอะพี่ พี่หนึ่งเราเปิดอันที่เหมือนกันน่าจะมีอันที่เหมือนกันนี่พี่พี่ไม่ต้องเปิดนี้อันที่ตั้งตรงตั้งตรงอันนี้ตั้งตรง อันนี้ตั้งตรงพี่อันกลางครับ โอเคพี่อ่ะ
อันนี้ครับ
นั่นแหละแล้วก็อันนี้นี่อันนี้เฮ้ยเป็นหนึ่งหนึ่ง มันต้องบอกว่า1 2 3สิ
เหรอครับมันน่าจะเป็นอย่างนั้นเหรอ
ไปหนึ่งมีพี่ไปดูสังเกตดีๆนะฮะมันมีบวกเฮ้ยมันมี2ตัว L ผมขออันนี้แล้วกัน โอเค โอเค มันเป็นทางหลอก
ไม่โอเคครับ
มันเป็นทางหลอกควายครับพี่ เฮ้ยอะไรเสียงอะไรตึกๆเมื่อกี้ได้ยินไหม
เฮ้ย มัน
เฮ้ยไปหนึ่งพี่ไปหนึ่งครับเมื่อกี้พี่เป๊ะกดไหนไปหนึ่งพี่เป๊ะอยู่เฉยๆกัน
ครับครับครับได้ครับ
โอเคฮะไปหนึ่ง เมื่อเปิดหมดแล้ว ต้องไล่ใหม่ไหม
มันอาจจะมีอาจจะเป็นคำใบ้อะไรบางอย่างนะ
ไปดูบ้านเผื่อดูสำรวจเกาะไหมพี่ผมว่าต้องสำรวจเกาะสำรวจเกาะก่อนนะ
โบทลองลองมั่วแป๊บนึงเดี๋ยวลองพี่ลองขึ้นไปดูข้างบน
เราเกาะนี้มันใหญ่มากพี่เดี๋ยวต้องไปดูอีกบ้านหนึ่งมาเผื่อจะมีอะไรปริศนาอะไรบอกเราหรือเปล่าครับไป
มันมีอีกบ้านหนึ่งด้วยครับ
เราต้องลองมาดูพี่มันโอ้โหปริศนามึนตึมตะลึมตึมตึงเลยพี่
โอ้แล้วมีแท่นอยู่ตรงนี้ด้วยครับงง
โอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยพี่เรือมีเรือฮะตรงนั้นเฮ้ยพี่มีบ้านกระหลังนึงจริงด้วยครับ
ไหนครับบ้านนี้เหรอ
เอาพี่เป้นั่นไง
พี่ไม่เห็นเห็นเลยอะครับ
นั่นนะพี่บนเกาะฮะ
เกาะไหนอะครับ
เกาะนี้ครับพี่แต่อยู่ข้างบนนะครับผม ตามมาพี่
ได้ครับได้ครับไปเลย
โอ้โหเมื่อกี้ก็ปริศนาโอ้โหแบบลึกลับมากนะฮะก็โอ้โหมันใช้ได้นะ
โอ้ยจะโอ้โหขาหัก
ตื่นเต้นเมื่อกี้ตื่นเต้นเลย
งงจังเลย อ๋อทางนู้นแล้วป่ะครับ
ใช่ใช่ครับพี่
มันคนละที่กันนะครับ
ไป โอ้โหนี่คือตกไปมีปีนน้ำได้พี่เป้ มาเราไปปีนน้ำกันครับ
พี่ว่าเขาไม่น่าจะให้เราปีนน้ำนะครับ
แต่เราจะปีนนะพี่เชื่อผมสิ
ได้ครับถ้าโบ๊ทว่าอย่างนั้นแล้วก็เอาเลยฮะ
ไม่ได้เขาจะทำน้ำให้เราทำไมใช่ไหม
อ๋องั้นก็อาจจะเป็นความสวยอะไรอย่างนี้อ่ะไม่เป็นไรงั้นเราก็ลองปีนน้ำกันดูครับ
เขาทำ อยากจะเกมโหมดมากเลยเนี่ยปีนน้ำขึ้นอย่างเงี้ย โอเคแล้วก็
ดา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 ตึนตึน
โอ้ตก ตอนนี้เราขึ้นสู่
ตึนตึน ดือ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 
ตึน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 
ตึน ตึนตึน
ตือดือตือดือตึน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 
เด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 
น่าจะเอาซาวมาใส่มากเลย ตึนตึน
เดเดเด
ตึนตึน
อ้าวขึ้นไม่ได้แล้วอ๋อจะถึงแล้วอีกนิดเดียว
เฮ้ยขึ้นลำบากมากเลยโอ้สู้แรงดันน้ำครับ
น้ำมันแรงครับน้ำมันเชี่ยวน้ำมันเชี่ยวครับ
น้ำเชี่ยวจะตายแล้วเอือกเอือกเอือก โอเคฮะก็เรียบร้อยครับ
วดทางนี้ครับวดคุงทางนี้อ้า
เฮ้ยล่วงล่วง เฮ้ยล่วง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 โอ้ยล่วงล่วงล่วงตื้อดื้อตื้อตื้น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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววดล่วงหน้าไปก่อนเลยพี่กำลังขึ้นอยู่ครับ
ผมก็ตกนะพี่ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้นตื้น
โอ้ยเจริญเถอะ
ตื้นตื้นไอ้ผ้ามากอย่างเงี้ยนะครับ ตื้อดื้อตื้อตื้นตื้นไอ้ลงอีกแล้วไอ้ลงอีกแล้วโอ้ยเสียวเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวโบ๊ททำตามพี่นะครับ
ทำตามพี่ตกเหมือนพี่เมื่อกี้นะฮะ
พี่ยังไม่รู้ เอ้ยไม่มีตกแล้วตกอะไรพูดทำเล่นไปได้
ไม่มีตกแล้วขอหายใจนะฮะโอเคหายใจหน่อย
ขึ้นไปข้างบนสุดก่อนครับขึ้นไปข้างบนสุดแล้วก็มาทางขวาครับ
ครับผม ไอ้ไอ้ไอ้ไปอีกแล้ว
พี่ว่าเขาไม่ได้ทำให้เราขึ้นมาแน่ๆเลยครับโบ๊ท
ผมว่าเขาทำให้เราขึ้นแน่นอนพี่เฮ้ยผมเฮ้ยมีปราสาท
เฮ้ย มันจะ มีน้ำให้เราปีน
เฮ้ยพี่ผมนี่ผมปีนได้แล้วโอ้โหเป็นไงชำนาญครับเรื่องปีนไปปะใครตุ๊ปู้เฮ้ยเรื่องปีนไป
นะครับ
ผมถนัดนะครับ โอเคผมจะรอพี่เป้นะฮะ
อีกนานฮะกว่าจะถึงเนี่ยฮะแม่งลำบากมากชีวิต
ตื้อดื้อตื้อตึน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  ตึนตึน ตื้อดื้อตื้อตึนตึน
แล้วโบทขึ้นไปยังไงอะครับ
อย่างที่ไปเดินตามผมมาครับขึ้นตรงนี้พี่เอามา เมื่อกี้ผมเดินอ้อมไปทำไมวะโดดตรงนี้ก็ได้แล้วโอ้โหเดินอ้อมซะไกลเลย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บมาแล้วครับ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ต้องกระโดดใช่ไหมครับมาหนึ่ง
โอ้เดินมาก็จบแล้วพี่โดดทำไมอ่ะเนี่ยก็จบแล้วพี่
อึ๊บจะบะ
จะโดดให้มันเล้าหรือทำไมเนี่ยโอ้อะไรของพี่เนี่ย
อ้าวเหรอครับ อ้าวโอ้ปะโถเอ้ยอ้าวแม่งก็ฉลาดน้อยอีกแล้วไง
บ่งบอกถึงความฉลาดของพี่เป้นะ
ครับตอนนี้เราอยู่อะไรนะเกาะที่เท่าไหร่เนี่ยเกาะที่สามใช่ไหม
บ้านอีกหลังหนึ่งเฮ้ยพี่นี่มีสีพี่เป้เฮ้ย เฮ้ยเปิดได้ด้วย เฮ้ยสำรวจ
นี่อะไรอ่ะ
ข้างนอกก่อนพี่สำรวจข้างนอกนะครับ
ครับครับได้ครับ
นี่คืออะไรอ่ะพี่เป้บอลลูนบอลลูน
เฮ้ยโบ๊ทเราอ๋ออันนี้มันทางขึ้น
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยมีปราสาทด้วยครับ
พี่เป้ครับนี่รางรถไฟอะไรอ่ะ
ถ้าเราไม่ตามเราเอ้ยอย่าเพิ่งลงไปครับโบ๊ทกลับขึ้นมาก่อน
รถมีรถไฟด้วยพี่อ๋อ
มันจะเอาน่าจะเอาไว้ลงไปข้างล่างครับ
โอเคเดี๋ยวค่อยขึ้นเอาไปดูข้างในนะ
งั้นเรา ลงไปอันนี้กันก่อนไหม
โอเคฮะ ปึ๊บ
ตอนนี้เรา
โอ้โหนี่ไงพี่เป้นี่ไงนี่ไง นี่ไงครับ
อ๋อโบ๊ทแฮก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 
อ๋อ เฮ้ยแท็ก
โอ้ยฉลาดล้ำโอ้ยฉลาดล้ำ
โอ้โหหนึ่งจำครับหนึ่ง
จำครับจำ
แบน เหลี่ยม บวก
โบ๊ทโบ๊ทครับโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทจำสองอันนู้นเดี๋ยวพี่จำสองอันนี้เอง
มาเร็วๆพี่จำไหนเดี๋ยวผมจำบวกแล้วกันพี่ผมจำบวกกับแบนจำบวกกับยาวพี่โอเคผมจำบวกกับยาว
โอเคพี่จำอันนี้ไว้ครับ
โอเคบวกกับยาวโอเค
อุ้ยสุดยอดอ่ะแบบนี้เขาทำดีจริงๆนะ
โอ้ ใช่เฮ้ยมีข้างล่างครับพี่อย่าให้จำนะครับ
นี่เหรอครับ
โอ้โหมีปุ่มให้จำด้วยครับ
มีปุ่มด้วยครับ
พี่ครับ ปุ่มอะไรก็ไม่รู้ครับโอ้โหพี่น้องครับปวดลูกตานะครับ อยากจะถ่ายภาพไปมากเลยอะแต่ถ่ายภาพเดี๋ยวคลิปมันในนี้แล้วขึ้นยังไงอะครับโอเคฮะ
ไหนลองไปดูสิครับ อ๋ออันนี้คือ puzzle ที่เราต้องเจอต่อไปครับพี่ว่านะ
โอ้โหหนึ่งพี่บนบนบนกลาง บนซ้าย เฮ้ยหนึ่งกลางกลางกลางหนึ่งกลางสองนะแล้วก็เอ้ยพี่เป้จำง่ายจำง่าย เนี่ยพี่เป้อยู่บนหนึ่งกับบนสองพี่เป้นี่ไงแค่นี้เองโอ้จำ
จำได้อะครับ อ๋อครับโอเค
โอ้จำยากจำยากจำยากแล้วครับพี่เป้นี่ไงพี่เป้จำตรงนี้พี่เป้จำสองนี้ไว้
ไม่ครับอย่าลืมนะครับว่าเราต้องจำอันเมื่อกี้ทีครับว่าลืมอันนั้นไว้ยังครับ
ลืม <laughs> ลืมแล้วครับ
<laughs> ลืมลืมลืมไปยังครับ
โอ้พี่ผมว่าเป็น puzzle แรกกันเดี๋ยวพี่ puzzle แรกให้เสร็จก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ไม่เป็นไร เราจำไม่ได้เราก็มั่วได้ครับไปเลย
เอาดิแล้วผมว่าความฉลาดของคนคงไม่หยุดมีแค่นี้ฮะ ยาวนะฮะอันแบนกับอันบวกครับผมโอเคฮะ
ครับ โหนี่ถ้าไม่ขึ้นมาบนนี้นี่ไม่รู้เลยนะครับเนี่ยว่ามันจะต้องมาทำอันนี้
ใช่ฮะ นี่ไงสีที่เป้เนี่ยเขาต้องการ
อ๋อเออเนาะโอ้ยแต่อันนั้นพี่โม่ถูกไปแล้วครับ
อันแบนกับอันบวกนะจำไว้นะฮะอันแบนกับอันบวก
งั้นเรากลับลงไปแก้ puzzle กันครับบท
โอเคพี่เป้เราโดด
ไอ้โบทมีบอลลูนด้วยครับโบท
เฮ้ยบอลลูนไปไหนอะ
ขึ้นมาก่อนเร็วขึ้นมาเร็ว
มาเร็ว
ไหนกดดิปึ๊บ
พี่เอ้ยตกบอลลูน
อุ้ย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 
อ้าว อยู่ไหนอะ
อ๋อกลับมาที่เดิม
อ๋อ โหผมไปบ้างครับไป โอ้โหเจ๋ง
อุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งชอบชอบ
ปะไขปริศนากันดีกว่าครับ เฮ้ยยูฮู
ชอบครับชอบมาเราไปกดปุ่มกัน
โอ้ฮะเซอร์นี้ฮะ ผมขอจำผมเอาอันนี้ผมจำได้นะพี่ อันแบน
โอเคครับ
กับอันบวก เอาละฮะถึงพี่เป้แล้วครับเอาฮะงงฮะ
เอาละครับ อ้าวอ้าวให้พี่จำมาด้วยครับ
โอ้พี่จำสิ
เอาละครับ
โอ้
น่าจะอันนี
กั้บอันนี้ปะ
แล้วก
อันนี้
็
หรืออันนี้
เดี๋ยวนะครับไม่นะเอาเลยครับ
หรืออันนี้
อันโพสพี่อันนั้นอันนั้นอันนั้นอันนี้
<laughs> เย้
แหม สุดยอด
ได้แล้วเฮ้ยประตูเปิดครับนี่พี่เป้
อ่าครับขึ้นครับขึ้นขึ้นขึ้น
puzzle ต่อไปครับ puzzle ต่อไปผมจำได้ผมฉลาดพอพี่ โอเค
อ้าว
ลงมาครับลงมา
อ๋อแล้วพี่ขึ้นมาที่เดิมทำไมครับเดี๋ยวพี่กลับลงมา
พี่ขึ้นไปทำไมเขาลงมาข้างล่างกันครับ
<laughs> พี่มึนทางอยู่ครับ
โอ้ แล้วพี่อันนี้นี่พี่เป้ดูผมบอกถึงความฉลาดของผมนะพี่เป้
โอเคครับ ครับครับได้ครับ
นี่ นี่นี่เฮ้ยใช่ไหม นี่ ฮึบเย้
โอ้ยโอ้ยจำได้ไงอ่ะ
โอ้พี่
เฮ้ยโค้งคำนับโค้งคำนับโอ้สุดยอดจริงครับน้องโบ๊ทอืม
ความเป็นคนของผมมันอย่างนี้เหรอพี่โอเคฮะก็ไปต่อไปเลยเจออะไรดีครับ
ไปแล้ว
โอ้หุย
เฮ้ย dialogue ครับ
โอ้พี่เป้เก็บ
Stronghold Stronghold note ครับเป็นที่เหลือโบ๊ทเอาไปกินเลยครับ
พี่เป้เอาไปเลยครับผมมีอยู่ครับ
เป็น เป็นโน้ตจาก Stronghold นี่ใช้คำว่าอะไรเดียไอหอคอยที่เราเจอเมื่อกี้
อ๋อ เจ๋ง
เขาบอกว่าให้หาสวิตช์ครับ
หาสวิก
ใช่ครับเกี่ยวกับ Stronghold ครับ ในเรื่องเขาเขียนมาซับซ้อนอยู่เหมือนกันเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้เราเล่นอะไรกันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยไปแปล ให้ฟังอีกทีดีกว่าครับ
อ๋อ สวิก
โอเค
เขาให้หาสวิกบ้านหลังนู้นป่ะพี่มันมีทางรถไฟอ่ะ
ใช่พี่ว่ามันน่าจะเป็นเราน่าจะต้องไป Stronghold ต่อ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเราหานี้
เพอร์ทัสคี
เป้เขามีกุญแจให้เปิดงี้เราเขาเหมือนว่าเขาให้เรามาหา dialogue ใช่ป่ะไม่ได้มาหาปุ่มในนี้
มาครับคุณใจอยู่กับพี่แล้วเนี่ย
โอเคเราก็ไปนู้นเดี๋ยวครับพี่ ไป
ครับ
โอ้โหดีนะเราต้องไปดีนะเราไปสำรวจก่อนนั้นทันพี่
ใช่โอ้ยอย่างนี้เราเล่น part หนึ่งนี่ได้หลายนี่เลยนะได้หลาย
โอเคแล้วเราตัด part หนึ่งกันดีกว่านะพี่เนาะ
puzzle เลย
ตัด part หนึ่งกันเนี่ยฮะ
นะได้เลยครับได้เลย
โอเคฮะช่วยกดไลค์ครับ subscribe นะ Steep Family Steep Family ผมไอเพนกวินเอ้ยไม่ใช่ผมโบ๊ทคุง <laughs> กับไอเพนกวินขอลา part แรกกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปต่อที่ part ที่2กันดีกว่าครับผม
สวัสดีคร
เดี๋ยวเรา part ที่ 2ชื่อแบบว่า
ับ แบบนี้ครับตามล่าหัวใจของฟ้าครับ
ครับผมแบบที่2เอ้ย part ที่2นะเดี๋ยวไปเจอกันกับโบ๊ทคุงกับไอเพนกวินต่อครับผมเฮ้ยทุบอะไรไปเฮ้ยขอโทษครับชิ้นที่ 2ครับ
ไม่รู้ไม่มีใครเห็นไม่มีหลักฐาน
บาย